สวัสดีค่ะ เรียนง่ายได้ความรู้กับครูนุ่น เสนอตอน พระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติไทย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ มีพระนามเดิมว่า พ่อขุนบางกลางหาว ได้ร่วมกับพ่อขุนผาเมืองกำจัดอิทธิพลขอมออกไปจากสุโขทัย และทรงสถาปนาราชวงศ์พระร่วง และกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง พระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ และทรงทำให้คนไทยรวมตัวกันได้อย่างมั่นคงค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด และขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางที่สุดในสมัยสุโขทัย ทรงประดิษฐ์อักษรไทยที่เรียกว่าลายสือไทย ทรงวางรากฐานของพระพุทธศาสนาในอาณาจักรสุโขทัย โปรดให้มีการจารึกเรื่องราวบางส่วนที่เกิดขึ้นลงในศิลาจารึก ทรงวางรูปแบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูก โปรดให้สร้างพระแท่นมนังคศิลาบาทสำหรับพระสงฆ์แสดงธรรมในวันธรรมสวนะ และเป็นที่ประทับอบรมสั่งสอนพสกนิกร พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือลิไท ทรงรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยให้เป็นปึกแผ่นขึ้นใหม่อีกครั้ง หลังจากที่เคยกว้างขวางมาแล้วในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเผยแพร่แนวพระราชดำริทางการเมืองที่เรียกว่าการเมืองแบบธรรมราชา ทรงพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงหรือเตภูมิกถา อันเป็นวรรณกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนาราชวงศ์อู่ทอง และกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ทรงนำรูปแบบการปกครองแบบจตุสดมมาใช้ ทรงรับเอาลัทธิเทวราชาที่กษัตริย์ทรงมีสถานะเป็นสมมุติเทพ มาดัดแปลงให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทย ทำให้พระมหากษัตริย์ได้กลายเป็นสถาบันทางการเมืองที่สำคัญ และมั่นคงของไทยมาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศอิสรภาพของกรุงศรีอยุธยา ทรงทำสงครามยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราชา ทรงทำสงครามป้องกันพระราชอาณาจักรตลอดพระชนชีพ ทำให้ราชอาณาจักรปลอดภัยและมั่นคง และเป็นที่ครั่นคร้ามของข้าศึก จึงทำให้กรุงศรีอยุธยารอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึกเป็นเวลานาน สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงต้อนรับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำการค้าขายกับอยุธยาเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ทรงดำเนินพระบรมราโชบายด้านการต่างประเทศที่ชาญฉลาด ทำให้อยุธยารอดพ้นจากการคุกคามของชาติตะวันตก โปรดให้มีการแต่งหนังสือจินดามณี ซึ่งเป็นแบบเรียนหรือตำราเรียนเล่มแรก ทรงสนับสนุนและทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรม ชื่อสมุดโคตรคำฉันท์ จนทำให้เกิดวรรณกรรมสำคัญสำคัญขึ้นในสมัยของพระองค์เป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงกู้อิสรภาพของอาณาจักรไทยให้พ้นจากการยึดครองของพม่า ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ทรงรวบรวมพระราชอาณาเขตให้เป็นปึกแผ่น ทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของราษฎร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี สถาปนาพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงมีพระปรีชาสามารถทางการรบ เช่นการทำสงครามเก้าทัพกับพม่า โปรดเกล้าให้ตรวจชำระกฎหมายขึ้นใหม่ เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่สอง ทรงพระราชนิพนธ์บทละครขึ้นใหม่ ที่สำคัญที่สุดคือบทละครเรื่องอิเหนา ทรงพระราชนิพนธ์กาพย์เห่เรือ บทพากย์โขน โปรดเกล้าให้สร้างพระปรางวัดอรุณราชวราราม ทรงพระราชนิพนธ์ทำนองเพลงบุหลันลอยเลื่อน หรือบุหลันลอยฟ้า ซึ่งยังนิยมบรรเลงมาจนถึงปัจจุบัน ทรงประดิษฐ์ท่ารำประกอบการเล่นละครไทยจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สาม ทรงป้องกันพระราชอาณาจักรจากภัยคุกคามของข้าศึก และรักษาผลประโยชน์ของชาติไว้ได้ ทรงส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ โดยเฉพาะการค้ากับประเทศจีน ในรัชสมัยของพระองค์มีการทำสนธิสัญญาเบอร์นี ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์พระปรางวัดอรุณราชวราราม โปรดเกล้าให้สร้างเรือสำเภาไว้ที่วัดยานนาวา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สี่ ทรงตั้งธรรมยุตนิกาย ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินในเอเชียพระองค์แรกที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดี ทรงศึกษาศาสตร์ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง เช่นวิทยาศาสตร์ ทรงทำสนธิสัญญาเบาริ่งเพื่อประโยชน์ทางการทูตและการพาณิชย์ ทรงเป็นผู้นำสังคมสยามเข้าสู่ความทันสมัย เช่นการยกเลิกธรรมเนียมการหมอบคลาน และการให้สวมเสื้อเข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้า ทรงดำเนินนโยบายการต่างประเทศให้รอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ทรงยกเลิกระบบไพร่และทาส ทรงปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินให้ทันสมัย ทรงปฏิรูปการศึกษา ทรงทำให้สังคมมีความก้าวหน้าเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่หก โปรดเกล้าให้มีการตราพระราชบัญญัติประถมศึกษา จัดตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาบันการศึกษาอีกเป็นจำนวนมาก ทรงสร้างเมืองจำลองดุสิตธานี เพื่อทดลองเกี่ยวกับการปกครองตนเองตามระบอบประชาธิปไตย ทรงให้สยามเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ส่งผลให้ไทยมีโอกาสปรับปรุงสนธิสัญญา และได้รับการรับรองจากนานาประเทศ ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมต่างๆไว้มากมาย ทั้งประเภทร้อยแก้วที่เป็นบทความ บทละคร สารคดี นิทาน และประเภทที่เป็นโคลง ฉันท์ กาพย์ กลอน โปรดเกล้าให้ประดิษฐ์ธงชาติใหม่ พระราชทานชื่อธงไตรรงค์ และโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัตินามสกุล จัดตั้งกองเสือป่า และจัดตั้งสถานเสาวภา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่เจ็ด เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบอบประชาธิปไตย ทรงยอมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยความเต็มพระทัยเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียเลือดเนื้อของคนไทยด้วยกันเอง โปรดเกล้าให้มีการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อเตรียมประกาศใช้เมื่อถึงเวลาก่อนหน้าที่คณะราษฎรจะยึดอำนาจ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล หรือรัชกาลที่แปด ทรงพระราชทานธงประจำกลองลูกเสือและทอดพระเนตรการแข่งขันกรีฑาและวิชาลูกเสือ ณ กรีฑาสถานแห่งชาติ พระราชทานทุนทรัพย์แก่โรงพยาบาลและสถานศึกษาต่างๆ ทรงตรวจพลสวนสนามของกองทัพพันธมิตร พร้อมกับลอร์ดหลุยส์ เมาท์เบทเทน ผู้บัญชาการทหารฝ่ายพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทรงเสด็จประพาสสำเพ็ง รวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในจังหวัดใกล้เคียงและภายในเขตพระนคร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือรัชกาลที่เก้า ทรงพระผนวชในบวรพุทธศาสนา และทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกของพระพุทธศาสนา ทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยให้ดำรงอยู่ต่อไป เช่น ทรงฟื้นฟูพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรไทย โปรดเกล้าให้ฟื้นฟูพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวง คิงสกอลาชิพ ขึ้นมาใหม่ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อตั้งทุนอานันทมหิดล เพื่อสนับสนุนให้ผู้ที่มีความสามารถทางวิชาการยอดเยี่ยม และมีคุณธรรมสูง ได้มีโอกาสศึกษาต่อไป โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภค เช่น โครงการฝนหลวง โครงการอ่างเก็บน้ำ โครงการฝายทดน้ำหรือประตูระบายน้ำ โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นต้นค่ะ